กับสบายดีป้าลุงเบิดจุกูทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องมิตรคือเก่า มื้อนี้ดำนามื้อแรก ดำนาน้องมิตรเองมื้อแรก ปะ เฮาไปเบิ่งคนดำนาเฮาสิมีจักคน คนดำนาเฮาสองคน ยังบ่มีไผลงมาเลย แม่ตาก็ยังคาหลานอยู่ แม่ตา ดำนากันอยู่สองคน
สบายดีป้าลุง
น้องหมิว
สบายดีป้าลุง
น้องนิด ลงมือก่อนเลย เปิดงาน
มาเด้อ มาเด้อ ไผใจดี
เปิดงานมื้อแรก
สาวจ่อยว่าสิมาซอย มาเด้อ มาเด้อ
<laughs> สาวจ่อยเพิ่นสิมาซอยนะ
สาวเมื่อคืนมาซอย
จ้า สาวจ่อย เจ้าว่าสิมาซอย บอกกับบ่าวต้าแล้วว่าซั่น มาได้สาวจ่อย มาได้ บ่ได้ดำนา บ่าวต้านี่ นาบ่าวต้าบ่แล้วได้สาวจ่อย ก็เจ้าสิ น้องหมิวสิถ่าเจ้าแหละ ถ่าเจ้ามาดำ เจ้าว่าเจ้าสิมาดำซอย ดำนามื้อแรก มื้อแรกก็พ้อไฮ่ใหญ่เลย เจอไฮ่ใหญ่เลย น้องมิตรเป็นคนคาดคนไถ หากะแล้ว นั่งพักผ่อนอยู่ อันนี้เป็นน้ำฝนเด้ ไฮ่นี่ ป้าลุงเอ้ย น้ำฝนกับน้ำยังค้างไฮ่เดียว ก็หันนะเบิดเลย เบิดแล้วน้ำเฮา มีแต่ได้ดูดน้ำห้วยแหละ พู้นน้ำห้วยอยู่พู้น แคมป่า มื้อนี้ก็น้องนิดกับน้องหมิวเป็นผู้เปิดงานเลย มื้อแรก สาวจ่อยอย่าลืมได้สาวจ่อย น้องหมิว น้องหมิวบ่ได้ลืมได้น้องหมิวนะ เมียใหญ่น่ะบ่ลืม เมียใหญ่บ่าวต้าบ่มีลืม ถ้าสาวจ่อยมาดำนาซอยอยู่ ถ้าน้องมิตรเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุง ถ้าอยากบอกน้องมิตรแนวใด เว้าแนวใดก็คอมเมนต์มาเลย น้องมิตรก็ยังเว้าบ่เก่งปานใด ขอโทษขออภัยนำหลายๆป้าลุง น้ำเบิดแต่ทางนั้นกะยังมีแต่ไฮ่เดียวนี่ บ่มีน้ำเลย ฝนตกมื้อวานนี่กะได้น้ำตอนนี้แหละ ได้น้ำ ได้แต่ในคลองมัน มีแต่ในคลอง ฝนตกก็ได้ ทางนั้นพ่อตาเป็นผู้ดูดน้ำ เห็นบ่ เรียกว่าดูดน้ำห้วยขึ้นมาพ่อตา ทางนี้ดำแล้ว มื้อแรกเฮาสิได้จักไฮ่เนาะ มื้อแรก ดำกันอยู่สองคนสามคนนี่ เฮาสิได้จักไฮ่เนาะ มื้อแรก หาลุ้นไปนำกัน ป้าลุงเอ้ย สาวจ่อยนี่สิมามื้อใดเนาะ สาวจ่อยนี่ มามื้อแรกบ่สาวจ่อยนี่ มื้อแรกฮอดมื้อสุดท้ายบ่สาวจ่อยนี่วะ มีหลักฐานเด้สาวจ่อย เจ้าว่าเจ้าสิมาซ่อยอันบ่าวต้า หลักฐานในช่องน้องมิตรนั่นแหละ กับช่องแม่ต้า สาวจ่อยว่าสิมาดำนาซ่อย สาวจ่อยว่า ทางนั้นก็เป็นกล้า กล้าของเฮานั่นเอง แก่ใส่รถสามล้อมา กล้าตัดหางแล้ว นี่แหละ ได้ 200 300 ก็มัดบักใหญ่เลย มัด มีแต่มัดใหญ่ๆ
คนมัด
<laughs>
มัดใหญ่ดำม่วน
แม่น มัดเองดำเอง มัดกล้าเฮา น้องหมิวเป็นคนมัดกับแม่ต้าเมื่อวานนี่ อุ้ย ตัวฮวก ตัวฮวกยังบ่ ตัวฮวก ลูกอ๊อดนั่นเอง ไป ไฮ่ใหญ่ๆเลย เปิดงานวันแรกเพาะไฮ่ใหญ่เลย มาเด้อป้าลุง ดำนานำกันเด้อ ดำนาซอยน้องมิตรเด้อป้าลุง น้องมิตรดำนามื้อแรก ดำนาของน้องมิตรเองมื้อนี้ อยากได้อยากซอยก็มาเด้อ มาบ่ได้ก็เป็นกำลังใจให้น้องมิตร น้องนิด น้องหมิวก็ได้เด้อป้าลุง ทุ่งนาบักใหญ่ น้ำมีไฮ่เดียว น้ำฝนค้างไฮ่เดียว มาค้างแต่ไฮ่ใหญ่นี่บ่น้ำฝน ไฮ่น้อยคือบ่ค้างแน่ ไป เฮาไปเบิ่งทางพ่อตาเพิ่นดูดน้ำ เพิ่นจูบน้ำขึ้นมาดำ จูบน้ำห้วย มาเบิ่งพ่อตา พ่อตากำลังโหยปุ๋ยอยู่ตอนนี้ กำลังหว่านปุ๋ยอยู่ นี่ก็บ่แม่นน้ำฝนเด้นี่ น้ำเฮา น้ำพ่อตาจูบขึ้นมาแต่ห้วย โอ้ย นี่ก็เป็นบ่อนปลูกหมากพริก บ่อนปลูกหมากพริกแม่ตาหั่นแหละ ปลูกหมากพริกแม่ตา ปลูกหมากพริกน้องมิตรนั่นแหละ นี่ก็ พ่อตากำลังโหยปุ๋ยอยู่ จักหน่อยเพิ่นก็มาไถแล้วบาดนี้ ไถให้ดำ ไฮ่น่ะก็ดำเลยบ่พ่อ พ่อตาโหยปุ๋ยอยู่ทางนี้ เกียมสิไถแล้วบาดนี้
มามื้อแลงได้ดูดน้ำดำพี่น้องเอ้ย จังได๋
ฝนตกก็บ่แฮงเมื่อวานนี้
บ่ดี
ฝนยังบ่ดี
แต่มันใกล้ห้วย
แม่น ใคแต่ใกล้ห้วย นาบ่อนเฮาปลูกหมากพริกนั่นแหละ นี่ ไฮ่นี่แหละ ป้าลุงเอ้ย แค่นี้ พ่อตาสิไปเอารถไถมาไถบ่บัดนี้ นี่ก็ไฮ่ใหญ่ น้ำจุขึ้นมาแต่ห้วย น้ำฝนกะตกมากะพอแต่ซุ่ม อันนี้กะเป็นนาของป้า นี่กะนาเพิ่นกะบ่มีน้ำคือกัน โอ้ บรรยากาศเฮา แดดแน่น้อยหนึ่ง บรรยากาศนี่ดีอยู่ บรรยากาศเฮา <laughs> นี่แหละ มันดัง มันหยังกะขอโทษขออภัยนำเด้อป้าลุง น้องมิตรย่างอยู่น้ำนี่ นี่ก็เป็นน้ำห้วยเนาะ ดูดขึ้นมา จูบขึ้นมาแต่ห้วย มาฮอดนี่แล้ว บ่อนตั้งจูบน้ำ น้ำห้วยก็หลายหลาย น้ำห้วยก็เต็มฝั่งเลย ขึ้นไปนี่ก็ซอดท่งนาเฮาเลย ธรรมชาติบ้านนอกคอกนาเฮา เป็นจั่งใดเนาะ งามบ่ป้าลุง ท้องฟ้า ไป เลาะไปนำกันอีก น้องมิตรสิไปเบิ่งบ่อนน้องมิตรมาตึกแหกับแม่ตา มาฮอดแล้ว บ่อนน้องมิตรมาตึกแหกับแม่ตาเมื่อก่อน อยู่ช่องแม่ตา นี่แหละ บ่อนนี่แหละ น้ำก็เต็มเลย โอ้ แสงตะเว็นแน่น้อยหนึ่ง น้ำห้วยเฮา ปาด เมื่อก่อนน้องมิตรมาลัดปลา มาตึกปลากับแม่ตา อยู่บ่อนนี้เลย อยู่ในช่องแม่ตา ป้าลุงหากสิเห็นดอกในช่องแม่ตา น้องมิตรหมานปลาค่อ นี่เลย เมื่อก่อนน้องมิตรเข้าไปอยู่ในหั้น ตอนน้ำโตนนะ น้องมิตรเข้าไปอยู่ในหั้น น้ำโตนลงมาเลย แต่ว่าทางในมันน่ะ น้ำสิบ่ถืก ในนี่พัดเป็นหนอง เป็นหนองแต่ ป๊าด ธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านนอกคอกนาเฮา สวยงามจ้า หนอง นี่ก็เป็นผักหิน น้ำอยู่นี่ น้ำยังไหลอยู่นะ ฝายน้ำล้น เมื่อเขาเจ้ามาสร้างไว้เมื่อก่อน น้องมิตรก็เคยเห็นเขาเจ้าสร้างเมื่อก่อน น้องมิตรยังน้อยๆ อายุมัน 5-6 ปีนี่แหละ น้องมิตรเห็นเขาเจ้าสร้างแต่กี้ เมื่อก่อนอายุ 6 ปี เห็นเขาเจ้าสร้างอันนี้ จนเฒ่าน้องมิตรอายุ 16 ปี ป๊าดโธ่ ยังอยู่คือเก่า สวยงาม ธรรมชาติบ้านน้องมิตร มาฮอดนี้น้องมิตรก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะป้าลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแหน่เด้อป้าลุง แล้วก็ช่องแม่ต้านำป้าลุง สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่